เท่เนาะ โอ้ เธออยากเล่นได้อย่างนี้จัง เนี่ยอาเธอร์ โหวันนี้ ต้องฝึกให้ได้อย่างนี้นะ
เป็นไงครับอาเธอร์เห็นครูเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เป็นไง
ตื่นเต้นมาก
เป็นไงอยากเลี้ยว
เออ
โค้งๆงี้ไหม ใช่หลังจากที่เราเริ่ม balance ทรงตัวไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งต่อไปที่เราควรต้องเล่นคือวิธีการเลี้ยว
โหย
แต่คราวนี้ รู้ไหมว่าหลักการของการเลี้ยวแบบ surfskate นะครับ ใช้หลักการอะไร
อาเธอร์มีคำถามอะไรถามคุณนุกไหม
นี่ครับ
ครับ
ก็คือ surfskate มันต่างกับ longboard
อ่าจริงๆ surfskate กับ longboard จะคล้ายๆกันนะครับแต่ต่างกันแค่เรื่องทักษะของการเล่นครับ surfskate นะครับ จะถูกจำลองจากการเล่นเซิร์ฟจริงๆ เข้ามาครับจริงๆ surfskate ยังไม่ได้ บรรจุว่าเป็นกีฬาโดยแท้จริงนะครับก็คือเซิร์ฟสเก็ตนะครับเขาถูกประดิษฐ์
อ๋อ
truck ขึ้นมาเพื่อจำลองการเล่นของเซิร์ฟน้ำจริงๆครับ คือบางวันนะครับทะเลอ่ะบางวันก็จะไม่มีคลื่นที่ไม่ไม่สามารถเล่นเซิร์ฟได้เลย ครับนักเซิร์ฟเขาก็เลยประดิษฐ์ truck ที่ทำงานได้เปรียบเสมือนการเล่นในคลื่นจริงๆแล้วก็จำลองท่าทางการเล่นออกมาจริงๆครับอ่าโอเคครับคราวนี้เราลองมา
โห ไหน <laughs>
ซ้อมกับบนกระดานดูครับ
ไหนอาเธอร์
อ่าพอขึ้นมาย่อตัวสักเล็กน้อยคราวนี้เราจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายดูครับ โอเคคราวนี้เราก็จะกางมือสักเล็กน้อยใช่ครับย่อตัวลงมานิดนึง มองไปทางด้านซ้ายพร้อมกับเปิดหัวไหล่ ออกใช่ครับคราวนี้พอเราจะเลี้ยวไปทางด้านขวาเราก็จะมองไปทางด้านขวาพร้อมกับเปิดหัวไหล่ชี้ออกมาตามนี้ พร้อมกับถ่ายน้ำหนักมาทางด้านนี้เพื่อให้สเก็ตบอร์ด พับเอียงมาทางด้านนี้ ใช่ครับคราวนี้อาเธอร์หลังจากที่ทรงตัวได้แล้วอ่ะพร้อมหรือยังที่เราจะ มาฝึกการเลี้ยวกัน
พร้อมอยู่แล้วครับ
โอ้โหพร้อมเลยใช่ไหมครับ
ไหนพร้อมคุณนุกคะ
ครับ
คือเราตอนเราเลี้ยวนี่คือเราใช้หลักการ ยังไงนะคะแบบ
ครับหลักการในการเลี้ยวคือการถ่ายเทน้ำหนักจาก ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับโดยการใช้กล้ามเนื้อส่วนกลางแกนลำตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในการถ่ายเทน้ำหนักเพื่อให้ให้เลี้ยว ไปในทิศทางที่เราต้องการครับ
อ๋อค่ะ
โอเคมาพร้อมแล้วขึ้นสเก็ตเลยครับ เดี๋ยวครูจะช่วยช่วยดันนิดนึง โอเคครับ โอเคคราวนี้ พอเราจะเลี้ยวเราก็จะมองพร้อมกับเปิดหัวไหล่ไปสองข้างชี้ไปทางเป้าหมายที่เราต้องการอ่าใช่ โอเคคราวนี้เราสร้าง speed เลยครับสร้างความเร็ว ดีครับ อ่าคราวนี้สร้างให้แรงเอาให้แรงเอาให้แรง แรงอีกแรงอีกดีดีคราวนี้เราจะเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลี้ยวกลับมา
เป็นไงท่านไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยค่ะ แต่
เป็นไงครับ
โอ้โห
พร้อมที่จะ turn pro หรือยังครับผม
โห โหแต่ ที่เมื่อกี้ครูนุกสอน คือมันช่วยในเรื่องการเลี้ยวจริงๆนะคะคือก่อนก่อนหน้าแบบว่าตูนคือเหมือนเล่นเองโดยที่แบบเหมือนลองผิดลองถูกเองโดยที่ไม่ไม่ได้รู้หลักการของมันที่แบบอย่างเช่นการเลี้ยวก็แบบคือง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับ
ทุกทีก็เลี้ยวแบบแต่ไม่ไม่ได้ใช้มือตามไม่ได้ใช้มือแบบว่านำเหมือนที่ครูนุกสอนใช่ไหมแต่พอพอลองใช้เฮ้ยมัน
อ๋อครับ
มันดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
ใช่ครับก็คือหลักการของ surfskate นะครับอย่างที่บอกคือจำลองท่าทางการเล่นมาครับ
ค่ะ
การใช้ upper body คือส่วนบนของลำตัวในการ control แล้วใช้สายตาในการมองครับจะช่วยให้การบังคับ surfskate เนี่ยครับไปได้ในทิศทางที่เราต้องการครับ
อ๋อ
แต่ว่าคราวนี้มันก็จะเพิ่มความยากของมันคือเราจะใช้กล้ามเนื้อเยอะมากในการ control มัน
อ๋อ
นะครับสุดท้ายแล้วเรามาออกกำลังกายแบบนี้มันคือเหมือนการเป็นการ cardio หลายๆส่วนเข้าด้วยกันนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับอย่างเช่นตอนท้ายๆน้องเขาเริ่มเหนื่อยอาเธอร์เริ่มเหนื่อยก็จะมีการนั่งบ้างนอนอันนี้ก็คือใช้หลักการเดียวกันนะครับคือการถ่ายเทน้ำหนักจากอีกฝั่งหนึ่งสู่อีกฝั่งหนึ่งครับทำให้สเก็ตบอร์ดของเรา
ค่ะ <laughs> ค่ะ
วิ่งออกไปได้ตามที่เราต้องการครับ ซึ่งจริงๆแล้วหลักการในการเลี้ยวบังคับเนี่ยครับก็คือการถ่ายน้ำหนัก จาก
อืม
ส้นเท้าสู่ปลายเท้าจากอีกฝั่งหนึ่งสู่อีกฝั่งหนึ่งครับเขาถึงเรียกการบังคับทิศทางแบบนี้ว่าคือการเล่นแบบ
ค่ะ
rail to rail
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
Real to real
ไหวไหมครับลูกพี่
ไว้ครับ
<laughs> เนาะ
เดี๋ยวเราจะมีท่ายากเพิ่มอีกนะเนี่ย
โอ้โห
สู้เปล่า
สู้ไหมต้องสู้นะมาแล้ว
สู้ครับ
มาถึงนี่แล้วไม่สู้ไม่ได้แล้ว
การเคลื่อนที่ของวัตถุเกิดจากแรง การเหวี่ยงตัวทำให้เกิดแรงนั้น แต่ก็ต้องเป็นไปตามจังหวะ หรือคือช่วงที่ล้อหมุนไปทางเดียว ที่เราจะเหวี่ยงตัวพอดี หากตรงจังหวะนี้ได้ แรงก็จะเสริม ทำให้สามารถเพิ่มความเร็วได้
คอยติดตามพวกเรา เอ็น เอส เอ็ม Family Club ทางช่อง NSMThailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ